รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าสิ่งที่พระเจ้าสร้างมานั้นมีสัตว์ที่เป็นมลทินและเป็นสัตว์ที่สะอาด บางคนว่าพระเจ้าได้แยกนั้น พระเจ้าให้เฉพาะในสมัยของคนอิสราเอล แต่เมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์ พระเจ้าได้แยกตั้งแต่ตอนก่อนน้ำท่วมโลก โนอาห์ได้สร้างเรือภายในเวลา 120 ปี หลังจากที่โนอาห์ได้สร้างเรือเสร็จแล้ว พระเจ้าได้ตรัสกับโนอาห์ว่าให้นำสัตว์ที่สะอาดเข้าไปอย่างละเจ็ดคู่นะ ตัวผู้ตัวเมีย ส่วนสัตว์ที่เป็นมลทินนั้นให้เข้าไปอย่างละคู่ พระเจ้ามีพระประสงค์ของพระองค์ ฝนได้ตก 40 วัน 40 คืน แล้วน้ำได้ท่วมโลกนี้ 150 วัน เมื่อโนอาห์ได้ออกมาจากเรือแล้ว พระเจ้าตรัสว่า เรามอบสัตว์เหล่านี้ให้เป็นอาหารของเจ้า เหมือนกับที่เราได้ยกพืชผักผลไม้ให้เป็นอาหารของเจ้า มนุษย์ตกสู่ความบาป ความบาปทำให้สิ่งเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่โนอาห์ได้ออกมาจากเรือ โนอาห์ก็ได้เอานกที่สะอาดมาเผาเป็นเครื่องบูชาถวายพระเจ้า แสดงว่าพระเจ้าก็ต้องการของที่สะอาด พระเจ้าไม่ต้องการสิ่งที่เป็นมลทิน